ครับก็ขอสวัสดีนะครับผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษานะครับวันนี้เราจะมา ทำความเข้าใจในเรื่องของงานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษานะครับผมพยนต์เหมือนวอนนะครับหัวหน้างานกิจกรรม นะครับเรามาดูว่าเวลาเราไม่ผ่านกิจกรรมหรือเราต้องผ่านกิจกรรมเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับเรามารู้จากประเภทของกิจกรรมก่อนนะครับประเภทของกิจกรรมแบ่งออกเป็น3ส่วนก็คือกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับที่นักเรียนมาเข้าแถวแล้วก็มีคุณครูที่ปรึกษาเนี่ยคอยเช็คชื่อการเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับ2กิจกรรมชมรมลูกเสือหรือกิจกรรมชมรมวิชาชีพนะครับสำหรับปช1นะครับก็จะเป็นกิจกรรมชมรมลูกเสือนะครับ ระดับปช2ปช3ปศ1และปศ2ก็จะเป็นกิจกรรมชมรมวิชาชีพนะครับซึ่งแต่ละแผนกก็จะมีกิจกรรมชมรมวิชาชีพแต่ละแผนกอยู่นะครับ3กิจกรรมกลางของวิทยาลัยนะครับก็คือกิจกรรมที่วิทยาลัยจัดขึ้นอย่างเช่นวันเฉลิมรัชกาลที่10นะครับวันพ่อนะครับวันแม่วัน เข้าพรรษานะครับกิจกรรมแห่เทียนหรือกิจกรรมลอยกระทงอันนี้ก็เป็นกิจกรรมกลางของวิทยาลัยนะครับ การเข้าร่วมกิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกนะครับกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับวิทยาลัยจะเข้าแถวประมาณ 7:40 น.นะครับโดยมีสัญญาณก็คือเพลงมาร์ชของวิทยาลัยนะก็จะเปิด2รอบนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่รู้กันว่านักเรียนจะต้องมาเข้าแถวนั่นเองนะครับ2นะครับกิจกรรมลูกเสือหรือกิจกรรมชมรมวิชาชีพนะครับสำหรับระดับปวชและปวสทุกคนจะต้องเรียนปช1นะครับจะต้องเรียนลูกเสือส่วนชั้นปีอื่นนะครับก็จะเป็นกิจกรรมชมรมวิชาชีพนะครับทุกวันพุธนะครับคาบกิจกรรมเวลา 14.15 นะครับถึง 16.15 น.นะครับอันนี้คือเวลาของกิจกรรมชมรมนะครับต่อมากิจกรรมกลางของวิทยาลัยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ทุกคนต้องเข้าร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นปช1หรือปช2 3หรือปศ1และปศ2นะครับก็จะเป็นกิจกรรมวันสำคัญต่างๆนะครับวันสำคัญของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับซึ่งส่วนมากแล้วเราจะจัดในวันพุธในคาบกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นโอกาสวันต่างๆเช่นวันไหว้ครูวัน แห่เทียนเข้าพรรษาอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมกลาง นะครับเรามาดูการประเมินผลนะครับทุกคนจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมทั้ง3ส่วนนะครับแล้วก็มีการประเมินผลทางด้านปริมาณและก็คุณภาพได้ไม่น้อยกว่า60%ของการปฏิบัติกิจกรรมนะครับแต่ละประเภทจึงถือว่าผ่านกิจกรรมนะครับผลการเรียนของเราก็จะเป็นผอก็คือตัวผอพึ่งนะครับถ้าเข้าร่วมไม่ถึง60%นะครับถือว่าไม่ผ่านกิจกรรมก็จะได้ผลการเรียนเป็นมผ นะครับทั้ง 3 กิจกรรมที่ครูพูดไปแล้วนะครับที่ผมพูดไปแล้วนะครับแต่ละกิจกรรมต้องมีการเข้าร่วมไม่น้อยกว่า60%นะครับอันนี้คือการประเมินผลกิจกรรม นะครับเช่นกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับ1ภาคเรียนมี18สัปดาห์นะครับสัปดาห์1มี5วันนะครับก็ต้องเข้าแถว90วันนะครับก็ต้องเข้าร่วมไม่น้อยกว่า 60% เพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษานะครับจะต้องเข้าร่วม หรือเข้าแถวกิจกรรมหน้าเสาธงอย่างน้อยนะครับก็คือ54วันนะครับแต่ถ้าใครไม่สามารถมาเข้าแถวได้เนื่องจากสาเหตุอะไรก็ต้องแจ้งครูที่ปรึกษานะครับให้ครูที่ปรึกษา ช่วยเช็คให้นะครับ2กิจกรรมลูกเสือหรือกิจกรรมชมรมวิชาชีพนะครับทุกวันพุธนะครับก็จะมีคาบกิจกรรมนะครับ2ชั่วโมงด้วยกันนะครับต่อสัปดาห์นะครับ1ภาคเรียนมี18สัปดาห์ก็รวมเป็นแล้วก็ เป็นเท่ากับ36ชั่วโมงนะครับจะต้องเข้าร่วมไม่น้อยกว่า60%นักเรียนต้องเข้าร่วมไม่น้อยกว่า11สัปดาห์ นะครับ11สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะวางแผนหรือดูด้วยว่าเอ้ยที่เราผ่านไม่ผ่านกิจกรรมเนื่องจากอะไรนะครับ ต่อมากิจกรรมกลางนะครับ ก็ จะมีไม่แน่นอนเนาะในเรื่องของกิจกรรมกลางนะครับที่เรา มีกิจกรรมหลักๆนะครับกิจกรรมไหว้ครูนะครับกิจกรรมวันหล่อเทียนนะครับหรือวันแห่เทียนเข้าพรรษานะครับกิจกรรมวันสุนทรภู่นะครับกิจกรรมเลือกตั้งคณะกรรมการอวทนะครับกิจกรรมวันแม่นะครับกิจกรรม Big Cleaning Day กิจกรรมปลูกป่ากิจกรรมพัฒนาจิตกิจกรรม Music Festival อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมหลักๆนะครับสมมุติว่ามี9กิจกรรมนะครับก็ต้องเข้าร่วมไม่น้อยกว่า6กิจกรรมนะครับอันนี้คือกิจกรรมกลางนะครับที่พูดมานะครับก็คือกิจกรรมทั้ง3ส่วนเนี่ยจะต้องมีนะครับผลการเข้าร่วมไม่น้อยกว่า60% ทุกๆกิจกรรมนะครับถ้าตกอันใดหนึ่งหรือไม่ถึง60%กิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งก็ต้อง ตกกิจกรรมนะครับการซ่อมกิจกรรมนะครับผู้ที่ไม่ผ่านกิจกรรมชมรมนะครับจะต้องยื่นคำร้องขอซ่อมนะครับกิจกรรมนะครับแบบอวท18นะครับพร้อมชำระค่าลงทะเบียนซ่อมกิจกรรมนะครับ ภายใน2สัปดาห์ของภาคเรียนถัดไปนะครับภายใน2สัปดาห์ของภาคเรียนต่อไปอย่างเช่น ภาคเรียนที่1นะครับ65นะครับพอเปิดภาคเรียนที่2ก็จะต้องมี ประกาศนะครับให้นักเรียนมาลงทะเบียนซ่อมกิจกรรมนะครับภายใน2สัปดาห์นะครับและก็ดำเนินการซ่อมนะครับตามที่ได้รับมอบหมายนะครับอันนี้ก็คือ งานกิจกรรมนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาให้ความสำคัญกับงานกิจกรรมด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับแต่เราไม่ผ่านกิจกรรมนะครับก็ไม่สามารถที่จะจบตามหลักสูตรได้นะครับทางงานกิจกรรมก็ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ